สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเปิดดวงของคนในราศีพฤษภนะครับ ลองมาดูกันสิว่านะครับ ดวงเขาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม ดวงเขาจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ คนที่กำลังสมัครงานอยู่นะครับ มีเกณฑ์นะครับที่ว่าคุณจะได้งานใหม่นะครับผมส่วนเรื่องการเงินของคุณในราศีพฤษภช่วงนี้ การเงินค่อนข้างจะราบรื่นนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังจะลงทุนอะไรไพ่บอกว่าช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ผมศึกษาให้ดีนะครับว่าในเรื่องที่คุณจะลงทุนนะครับ ผมว่ามันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือบางคนที่เงินกำลังขาดมือตอนนี้ ก็มีเกณฑ์นะครับที่คุณจะสามารถหยิบยืมคนอื่นได้ หรือมีนะครับผมญาติพี่น้องคุณพ่อแม่คุณช่วยเหลือ support นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ ช่วงนี้คุณก็ยังไม่มีคู่นะครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับต้องระวังนะครับผมเรื่องความเอาแต่ใจตัวเองนะครับ บางครั้งนะครับอาจจะทำให้แฟนของคุณเบื่อหน่ายกับนิสัยใจคอจนเป็นนะครับผมเหตุให้ทะเลาะกันก็เป็นไปได้นะครับ